الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والحمد لله على كل حال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى، وأحييكم في هذه المناسبة. صاحب كتاب مختصر منهاج القاصدين يذكر في موضوع أقسام الذنوب، أقسام الذنوب، حيث يذكر أن أقسام الذنوب تنحصر أو تنقسم إلى أربع أقسام أو أربعة أقسام. الأول ما يسميه بصفات ألوهية، ثانيا صفات شيطانية، وثالثا صفات بهيمية، ورابعا صفات السبعية. هذه الصفات الأربع يقول من أهم أو من أسباب التي تحدث فيه الذنوب لبني الإنسان. สี่ประเภทของบาปนี้เป็นต้นเหตุของการกระทำอบายมุขของผู้คนทั้งหมดนะในโลกนี้นั้นเป็นเจ้าของกิตาบมุคตะซัรมินฮาจอัลกอซีดีนนะในหัวข้อประเภทของบาปทั้งหมด ประเภทของบาปอันดับแรกเนี่ยท่านที่ท่านได้เขียนก็คือมนุษย์นี่ชอบทำตัวเยี่ยงพระเจ้าซิฟาตอูลูฮียะห์มนุษย์ชอบทำตามเยี่ยงพระเจ้ามีคุณสมบัติเยี่ยงพระเจ้าส่วนหนึ่งของที่เป็นซิฟาตของเยี่ยงพระเจ้าที่เรามนุษย์ธรรมดานี่ไม่สามารถที่จะเลียนแบบได้นี่หนึ่งก็คือส่วนหนึ่งนะครับก็คือมุตะกับบิรหยิ่งยโสทะนงตนจองหองวะฮุบบุลมะดะฮ์ชอบที่จะมีการสรรเสริญเยินยอนะครับสำคัญตนประกาศว่าตัวเองเป็นริยะด้วยบอกทำอะไรทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์ก็ประกาศว่าอานะคอลิกุคุลลิชัยฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าสิ่งนั้นเล็กหรือว่าสิ่งนั้นใหญ่แค่ไหนเล็กเท่าจุลินเล็กเท่าจุลินทรีย์เล็กเท่าไวรัสอะไรก็แล้วแต่นี่ฉันทำหมดอานะคอลิกุคุลลิชัยอัลลอฮ์ประกาศไว้ว่าพระองค์นี่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าหากว่าลักษณะอย่างนี้ มนุษย์ไปเลียนแบบลักษณะอย่างนี้นี่ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำบาป เป็นต้นเหตุของการกระทำบาปดังนั้นมนุษย์เนี่ยจึงไม่อนุญาตให้ตะกบุร ทะนงตน สำคัญตน และก็ ชอบ โอ้อวดนะฮะในสิ่งที่ ตนเองได้ได้กระทำ ชอบ เสียงสรรเสริญเยินยอเป็นต้นแต่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถือว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าอัลลอฮฺอะฮลุสซะนะ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการที่เราจะให้การสรรเสริญเยินยออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอันนี้ประเด็นแรก ซิฟัตที่สองนี่ซิฟัตชัยฏอนียะห์ อันนี้ชัดเจนมาก เพราะชัยฏอนียะห์มีตั้งแต่คำว่าอัลฮัซัด อัลฮัก อัลอัมรุบิลมุนกัรวันนะฮยุอานิลมะรูฟ อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นคุณลักษณะของชัยฏอน ซิฟัตบะฮีมียะห์ บะฮีมียะห์นี่เป็นซิฟัตของ สัตว์เดรัจฉาน ที่สำคัญแต่ กิน และก็นอน และก็มีเพศสัมพันธ์ ชะฮวะตุลชะฮวะชะฮวะเอชชะฮวะตุลฟัรจวะชะฮวะตุล อัลบัตน อารมณ์ใคร่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้อง และก็อารมณ์ใคร่ที่เรื่องเพื่อที่จะตอบตอบสนอง อารมณ์ทางเพศ อันนี้เป็นก็เป็นใครก็แล้วแต่ที่มีอารมณ์ทั้งสองนี้แล้วก็โดยไม่มีการควบคุมดังนั้นเขาก็จะตกอยู่ในกับดักของซิฟาต บะฮีมียะห์ สัตว์เดรัจฉาน ลมูกุบาแล้วแล้วก็ถือละกินนอนแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ ซิฟัตที่สี่นี่อัสซะบุอียะห์ อันนี้ซิฟัต kebuasan binatang buas ซิฟัตสัตว์นักล่า ประเภทสิงโต เสือจระเข้ นักล่าที่มีแต่ความเครียดแค้น ปล้นสะดม นะครับและก็ไม่มีไม่มีซิฟัตไม่มีนิสัยที่ ลักษณะของการอารีให้กับคู่ต่อสู้เลยเครียดแค้น นะครับไปขโมย มีความละโมบ และก็ท้ายที่สุดก็คือเข่นฆ่าคน เข่นฆ่าเพราะว่าเป็นซิฟัตของอัสซะบอียะห์ก็คือเป็นลักษณะของสัตว์ที่ล่าเหยื่อ Memburu ataupun sifat kebuasan sifat kebuasan คือชอบฆ่าคนอื่น นะครับชอบฆ่าคนอื่นอันนั้น ทั้งสี่ ทั้งสี่นิสัยเนี่ยต้นเหตุของนิสัยเนี่ย ในหนังสือนี้บอกว่า เขาอาจจะเริ่มต้นที่ซิฟาตบะฮีมียะห์ก่อน ซิฟาตสัตว์เดรัจฉานก่อนชอบกิน นะแล้วก็ชอบ ปลดอารมณ์ของตนเองโดย ไม่มี ไม่มีข้อจำกัด แล้วก็สุดท้ายก็จะพัฒนามาเป็นซิฟาตอัสซะบุอียะห์ นะครับชอบลักเล็กขโมยน้อย นะครับลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็ไปปล้นสะดมของของคนอื่นแล้วก็สุดท้ายก็จะไปฆ่าคนอื่นโดยไร้ความปราณี แล้วก็หลังจากนั้นสะสมพอเนี่ย เขาก็จะไปพัฒนาสู่การเป็นซิฟาตชัยฏอนียะห์ ก็คือมีแต่ความอิจฉาพยาบาทอาฆาต นะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ย พยายามที่จะส่งเสริมในสิ่งที่กระทำ ที่เป็นความผิด และก็ไปยับยั้งในสิ่งที่เป็นความดี อันนั้นเป็นเรื่องของชัยฏอน นะชอบเล่ห์เหลี่ยม ชอบโกหกนิฟากกุฟรชิริกอะไรทั้งหมดนี่ล้วนแล้วแต่เป็นซิฟาตชัยฏอนียะห์ แล้วก็เมื่อทั้งสามซิฟาตเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้กับมนุษย์นี่สุดท้ายที่สุดแล้ว เขาก็จะกล้าประกาศเป็นซิฟาตอูลูฮียะห์ นะฮะตะกับบรชอบนะการสรรเสริญเยินยอ ฉะนั้นกว่ากว่าที่จะมาเป็นฟิรเอาน์ได้นี่ไม่ใช่ว่าคลอดออกมาปั๊บเนี่ยเป็นฟิรเอาน์เลยไม่ใช่ ฟิรเอาน์ก็จำเป็นที่จะต้องมีการสะสมความชั่วของเขาเรื่อยๆนะกว่าที่จะมาประกาศตัวว่าอานะร็อบบุกุมุลอาลาเนี่ยฉันคือพระเจ้าของพวกท่านที่สูงส่งเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย ฟิรเอาน์ก็จำเป็นที่จะต้องสะสมความชั่วของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมแต้มขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเขากล้าที่จะประกาศเป็นพระเจ้า กล้าที่จะประกาศเป็นอัลลอฮ์เป็นอิละห์ ได้นะครับชอบให้คนอื่นสรรเสริญชอบให้คนอื่นยกย่องนะครับแล้วก็มีความตะกับบรยิงพยองอะไรก็แล้วแต่นี่ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นซิฟาตอูลูฮียะห์แทบทั้งสิ้น ดังนั้น ทั้งสี่ชนิดนี้ นะครับสี่หัวข้อของประเภทของบาปนี่เราจำเป็นที่จะต้อง นั่งมา ทบทวนและก็มีความจำเป็นในการที่จะต้องขัดเกลา ทั้งอบและก็รมและก็มีการตัรบียะห์เพื่อที่จะขัดเกลาและก็ซักฟอกนะครับสิ่งที่เป็น อะไรนะครับสิ่งที่เป็นบาปอะไรทั้งหลายทั้งปวงต้องมีการขัดเกลาอยู่ตลอดเวลาเพราะ ลักษณะของบาปเนี่ยในในหนังสือในบาปนี้เนี่ยเขาบอกว่าบางในร่างกายเนี่ยในร่างกายเนี่ยบางคนเนี่ย อวัยวะเนี่ย อวัยวะของเรา บางบางชิ้นบางส่วนเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ ทำบาปในอวัยวะที่เป็นเฉพาะ อย่างเช่นมือไปไปไปตบตีใคร ก็เป็นเพียงแค่เฉพาะบาปมือเท่านั้น นะครับ สายตาที่ไปมองไปดู สิ่งที่ฮารอมก็ จะเป็นลักษณะของบาปที่มีเฉพาะ สายตาเท่านั้นนะฮะที่ที่เราต้องรับผิดชอบ ลิ้นปากก็เช่นเดียวกัน นะครับมือเท้าที่วิ่งหนีที่วิ่งไปที่ไม่ดีหรือว่าหนีจากสนามสงครามนี่ก็เป็นเรื่องของ เท้าเท่านั้นที่ทำ ทำอบายมุขทำบาปทั้งหลาย แต่ บางครั้งเนี่ย ทั้งหมดเลย ร่างกายทั้งร่างกายทั้งหมดเลยทั้งหัวใจทั้งมันสมองทั้งสติปัญญาทั้งมือไม้ นะฮะเท้า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประกาศศัตรู กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ประกาศที่จะกระทำอบายมุขบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเมื่อถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ เมื่ออวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรานี่กล้าที่จะทำบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพร้อมเพรียงกัน นะโดยพร้อมเพรียงกันทั้งมือทั้งปาก ทั้งสติทั้งหัวใจ ทุกส่วนของร่างกายเนี่ย พร้อม นะฮะที่จะทำบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อนั้นเขาก็จะพัฒนาไปสู่ซิฟาตชัยฏอนียะห์และก็ซิฟาตอูลูฮียะห์นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกวัลลอฮุมุสตะอานอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์